สวยนะ EVOSPEED
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กีฬาแกะกล่องครับกลับมาเหมือนเดิมทาง Tonkit360 com
โอ้ ไซต์ตรงนี้เขาดีจริงๆนะฮะในนี้เนี่ยมีอะไรหลายอย่างมาก
โอ้โห แค่กีฬาแกะกล่องก็โอ้โหปาเข้าไปโอ้โห 40นะฮะ
ครับ ขอบพระคุณมากครับ40 ล้าน
40 คนนะฮะเข้าไปดูกัน
น้ำตาจะไหลเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนเรา on air ผ่าน YouTube ด้วยนี่
ก็ YouTube นี่ไง นะฮะติดตามได้ในทุกๆสัปดาห์รวมถึงยังมีพอดแคสต์ด้วยนะครับไปฟังเรื่องราวที่เป็นมาแต่เสียง
นะครับ อ๋อเหรอ โอ้ยเฮ้ยผมชอบมากเลยนะ
นะฮะสุดฟากสนาม
รายการสุดฟากสนามเนี่ย
หรือว่าจะเป็นเรื่องกับคุณปั๊มอันนี้ก็ดี อันนี้ดีอยู่ในรายการดี
ชื่อคุ้นมากเลยคุณปั๊มเนี่ย
ใช่ต้องไปฟัง
เหรอฮะ
อย่าดูหน้าต้องไปฟังเดียว
เขาพูดถึงเรื่องอะไรอ่ะสุดไอรายการคุณปั๊มเนี่ย
นะ ผมยังไม่รู้เลย ก็ต้องไปฟังเองไงและวันนี้เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ร้านอาริก็ส่งอุปกรณ์กีฬา
ครับ โอ้
ที่มาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับ
คุณถือหุ้นกับเขาป่ะเนี่ย
นะ
ฮะถือหุ้นกับอาริ
พยายามที่จะเข้าไปเทคโอเวอร์อยู่
อ๋อเหรอครับ
แต่ติดอยู่อย่างเดียว
นั่นก็คือ
ไม่มีตังค์
<laughs> เอาล่ะเรามารีวิวกันดีกว่า
ที่เคยย้ำกันเอาไว้ว่าเราพยายามไปหาอุปกรณ์กีฬาที่เป็นที่สนใจหรือว่านักฟุตบอลระดับโลกเขาใช้
ครับ
จับต้องดูหน่อยว่าเป็นยังไง
สัปดาห์นี้เนี่ยก็เหมือนกันนี่คือแบรนด์ของ PUMA แต่ว่าย้อนกลับไปก่อนคือก่อนหน้านั้นเนี่ยเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ครับ ครับ
คู่ระหว่างเชลซีที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้
โอ้มีประเด็นปัญหาใบแดงของกุนอาเกโร
ครับ โอ้ฮะ
ยันใส่ดาบิดลุยส์
โอ้ไปเสียเหลี่ยมเขาอะไปยันใส่
นะฮะซึ่งสตั๊ดคู่ที่กุนเนี่ยไปยันใส่ลุยส์นี่อยู่ตรงนี้
ครับ จริงวะเนี่ย
นี่ไง
คู่นั้นเนี่ยนะ
พูดถึงกุนก็คือพูม่าพูดถึงพูม่าก็คือกุน
ครับ <laughs> ไม่บอกไม่รู้ เอาล่ะมาดูดิว่ารองเท้าคู่นั้นเนี่ยที่เขาไปยันใส่เดวิดลุยส์เนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ เป็นรุ่นแล้วก็ต้องบอกว่าสีล่าสุดด้วย
สีล่าสุดเหรอเอานะตื่นเต้นอะ
เป็น Evo ด้วยนะ
Evo เฮ้ย
EVO Speed
นี่คือความเร็ว
ความเร็วเลย
ใช่ป่ะเอาละฮะขออนุญาตนะครับเปิดเลยก็แล้วกัน
ปรึง
ชิง นี่โอ้ย
โอ้ ย
สีสันแสบตามากเลยพี่ปั๊มอ่ะขออนุญาตอ่ะพี่ปั๊มด้านนี้
หยิบมาคนละข้าง
ด้านนี้ด้านนี้เลยด้านนี้เลยนี่ฮะแล้วก็ของผมด้านนี้โอ้โหสวยงามมากครับคุณผู้ชมครับ
ครับ โอ้โหนะฮะ
โอ้โห
Puma EVO Speed
ครับ ครับ
1.5 AG
นี่คือรุ่นที่กุลเนี่ยใส่อยู่ณขณะนี้
ครับ
นะครับคุณผู้ชมครับและดูครับลวดลายของเขา
ครับ
ดูการออกแบบของ PUMA คือต้องบอกว่าสวยงามมาก
ก็ตามสไตล์โฉบเฉี่ยวพูดถึง PUMA คือเขานอกจากสตั๊ดทำรองเท้านี่ก็เขาก็ผูกกับแบรนด์เกี่ยวกับความเร็วด้วย
ความเร็วด้วยนะพูม่านะ
อยู่กับเฟอร์รารี่อยู่กับเมอร์ซิเดสก็แบรนด์
ครับ อ๋อเหรอโอ
แนวๆนั้นไง ทำรอ้งเท้ากับคนนักขับรถด้วย
นี่ฮะ รองเท้าเนี่ยจะออกแบบมาให้มี feeling ที่รู้สึกว่าเหมือนเราแบบสวมใส่หัวจรวดยังไงงั้นเลยพี่ปั๊มมันดูมนมากและนี่
ครับ
ตรงนี้ฮะ
ทำไมฮะ
EVO Speed
โอ้กลัวไม่รู้ไง
นี่เขามีสกรีนตรงนี้เลยรุ่นเขาเนี่ย
กลัวไม่รู้ไง
แล้วสกรีนไม่เล็กๆใหญ่เลยฮะ
<laughs> ใหญ่เบิ่มเลย
ที่มันเบา
มันเบาพูดถึงสายพวกนี้สายเกี่ยวกับกองหน้า
ครับ
ปีก
ครับ
คือคอนเซปต์ของ PUMA คือไม่ว่าจะรุ่น EVOSPEED หรือว่ารุ่นอื่นๆเนี่ยคือเขาบอกว่าแค่เสี้ยววินาทีอ่ะ
อืม เหรอ
คือกองหน้าจังหวะที่จะวิ่งเข้าไปทำประตูแค่เสี้ยววินาทีท่านเร็วกว่ากองหลังนิดนึง
อืม
คือรองเท้าเบากว่านิดนึง
เป็นประตู
จิ้มเข้าไปเนี่ย
นี่ไงล่ะ
ก็เป็นประตูได้
เฮ้ยผมชอบแนวคิดนี้นะเออคือเหมือนใส่ใจรายละเอียดมากเลยอะ
แต่ว่าสิ่งที่แลกมาก็คือความบาง
โอ้โอ้
นี่
ใช่
คือถ้ารุ่นนี้นะถ้าใครไปใส่เนี่ย
อื
ขยับนิ้วโป้งขยับนิ้วก้อยนี่เห็นเลยว่า
ม มันรู้สึกเลยนะ
มันจะบางก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการโดนย่ำ
โดนเหยียบโดนย่ำ
แต่ว่าไปย่ำเขาเนี่ยไม่เป็นไรแต่จะโดนใบแดง
คือจะไปย่ำเขาในจังหวะที่เราเห็นกุลเนี่ยไปเหมือนกับไปย่ำใส่ดาวิดลุยส์เนี่ย
คู่นี้เลย
อยากให้เห็นว่าพื้นเป็นยังไงนี่ฮะปุ่ม มันไม่ได้แข็งอย่างที่คิดเลยนะพี่ปั๊มปุ่มมันจะเป็นปุ่มยางคุณผู้ชมครับนุ่มๆแต่ว่ามันมนๆนะครับแล้วคลองบอลน่าจะคลองบอลดีด้วย
ครับ ก็รุ่นนี้เป็น AG คือ Artificial Ground Grass ก็คืออาจจะได้ทั้งหญ้าเทียมกึ่งๆ
ครับ อ๋อเหรอ
แล้วก็สนามใหญ่ก็ได้อยู่
อื
ในรุ่นนี้
ม บรรดาตัวรุกทั้งหลายเนี่ยก็คงจะสวมใส่รุ่นนี้กันเยอะนะผมว่าเพราะว่า
นอกจากกุลแล้วเนี่ย
มันเบามีใครอีก
ยังมีอีกหนึ่งคนที่คนนี้เนี่ยสาวๆชอบ
ครับ ครับนั่นก็คือ
เห็นปุ๊บนี่กรี๊ด
เหรอ
กรีซมัน
สาวๆชอบเพราะว่าเห็นแล้วกรีซ
ใช่ครับผม
อองตวนกรีซมันสวมใส่ด้วยโอ
ก็ใส่เหมือนกัน หรือจะเป็นฟาเกา
้ ฮะ ฟาเกา
ราดาเมลฟาเกาก็ใส่
โอ้ที่โอ้โหเมื่อก่อนเขายิงระเบิดกันนะ
เคยมาดับกับแมนยูตอนนี้น่าจะกลับไปฝรั่งเศสนะถ้าจำไม่ผิด
เออนะฮะคือเป็นรุ่นที่เหมือนกับกองหน้าใช้บริการกันเยอะเหมือนกันนะ
ใช่มีความเร็ว
เพราะอย่างที่พี่แป๊บบอกเนี่ยมันคือบางทีแค่วินาทีเดียวเนี่ยถ้าเร็วกว่ากองหลังเนี่ยเป็นประตูหรือว่าทำโอกาสให้ทีมนั้นเนี่ยทำประตูได้นะฮะ
เบา นะฮะสีใหม่เนี่ยคืออาจจะเป็นรุ่นเดิมแต่คือก่อนหน้านี้คือออกมาสีก่อนหน้านี้แต่ว่านี่คือสีล่าสุด
โอ้สวยมาก อืม
อีกหนึ่งจุดที่เพิ่มมาคือ upper หรือลิ้นตรงนี้เนี่ย
ลิ้น เป็นยังไงฮะ
มันจะนิ่มขึ้นนิดหนึ่ง
อ๋อเหรอ
แล้วก็พื้นก็อาจจะเพิ่มความนิ่มแต่ว่าคือถ้าใครอยู่ที่รูปลักษณ์ของเท้าด้วย
เออ อืม ฝ่าเท้าของเราอ่ะ
ถ้าเราเท้าหน้ากว้างก็อาจจะต้องเพิ่มไซส์สักครึ่งเบอร์
บานๆหน่อย เออสตั๊ดเนี่ย
ไม่งั้นเนี่ยมันจะบีบเกินไป
เขาบอกว่าเวลาไปซื้อสตั๊ดเนี่ยให้เราเอาถุงเท้าที่เราคิดว่าเราจะใส่เนี่ยในการแข่งขันจริงๆอ่ะเอาไปด้วยไปใส่เพราะว่าเราจะได้รู้ไงใส่แล้วเนี่ยมันพอดีไหม
ครับโอ้ แล้วต้องซักไปด้วยนะเดี๋ยวเหม็น
ควรผมขอร้องเหอะ
ครับ
ซักก่อนด้วย
ครับโอ้ที่ร้านนี่ก็อันตรายเหมือนกันนะ <laughs> โอ้ไม่รู้ใครใส่ใครบ้างลองเอาไปเอง
เขาก็มีแต่ว่าที่ร้านเนี่ยผมบอกนิดนึง อันตรายนิดหน่อย ครับผมเอาไปเองดีกว่าเออซักไปหน่อยเอาไปเองแล้วก็จะได้รู้ว่าไซส์ที่เราใส่เนี่ยมันต้องไซส์นี้หรือเปล่านี่ที่เราเอามาไซส์8 UK
8 UK
หรือว่า42ของยูโรนะฮะอ่ะมาพูดถึงเรื่องของรองเท้าแล้วดูราคานิดนึง
ราคาเนี่ยป้ายราคาอยู่ไหน
อยู่นี่ผมหยิบมาแล้วหยิบมา
คุณโอ๊ต
แล้ว นี่
โอ้ย
คือผมอยากให้พี่ปั๊มเฉลยเองกันแล้วกันนะครับ
ราคาวิธีใส่นะครับสำหรับเล่นกีฬาหรือใส่ลำลองนะฮะ
นะครับ ครับผม
ข้อแนะนำในการถนอมรองเท้านะครับสวมใส่ถูกประเภทกีฬาหลีกเลี่ยงเก็บในที่ร้อนจัด
อืม ครับนี่
นะครับใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดนะฮะ
ครับอ่ะ EVOSPEED คู่นี้ครับ
ชื่อเต็มๆคือ EVOSPEED 1.5 Trix AG
อื
Puma Black Puma White Red Brass โอ้โหมันจะยาวขนาดนั้น
ม โอ้โหยาวมากแต่สวยมากเลยนะ
ผลิตที่ประเทศเวียดนามขนาดรองเท้าเบอร์
ครับ
8 ผลิต
อืม
1 มิถุนายน 959 ราคานะฮะ
เป็นยังไงฮะ
6,999 บาท คือขาดอีกบาทหนึ่ง 7,000 พอดี
ตีไว้ประมาณ 7,000 คู่นี้แต่ว่าอย่าลืมนักกีฬาระดับโลกอย่างกุนอาเกโรใส่
โอ้ ก็ย้ำเหมือนเดิมว่าคือที่เรานำมาเนี่ยพยายามหาอุปกรณ์ที่นักกีฬาที่เราดูถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกระดับโลกเขาใช้แล้วก็คือเราอยากไปใช้เหมือนเขาก็คือราคามันไม่ได้เวอร์ไปอะไรขนาดนั้น
ครับพี่ปั๊มฮะ มันยังจับต้องได้เอาง่ายๆ
ยังพอจับต้องได้ก็อาจจะเก็บตังค์ซะหน่อย
ผมว่า
อาจจะไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยหรือว่าถ้ามุ่งมั่นมาที่รุ่นนี้ก็เก็บตังค์หยอดกระปุก
ครับ สัก 2-3 เดือนผมว่าก็สบายๆแล้ว
ก็จัดได้
นะฮะ EVO Speed รุ่นนี้ก็
สำหรับคู่ นี้
6,999 บาทนะครับอ่ะ
ครับ
ก็ไปเลือกซื้อกันได้ที่ร้านอารินะครับผมชอบการออกแบบเขาอะและที่สำคัญเนี่ยรองเท้าสมัยนี้สีไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะ มันใส่แบบว่าเป็นสีสองสีได้
หรือเอาเรามาผิดข้างป่ะ
ฮะ ผมกำลังมาว่าคุณเอามาถูกหรือเปล่า
ถูกแล้วสิ
<laughs> ถูกต้องใช่ไหมเดี๋ยวนี้การออกแบบเขาจะเป็นสไตล์นี้ฮะไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนโอ้โหฝากไว้ด้วยนะฮะ
ครับ
EVO Speed จาก PUMA รุ่นนี้สุดติ่งมากครับ
โอ้โห สดติ่งกระดิ่งแมวนะฮะวันนี้ขอบคุณเหมือนเดิมนะฮะร้านอาริด้วยนะครับ
สวยงามสวยงาม ครับ ขอบพระคุณจริงๆครับผมถ้ามีโอกาสผมจะไปที่ร้านเลย
อ๋อทำไมไปขอส่วนลดเหรอ
จะไปขอดูว่าสินค้าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยมันมีรุ่นอะไรอื่นๆอีกบ้างไหมแล้วลองใส่เลย
อ๋อโอ้ไปได้เลยทุกสาขา
นะฮะ
มีถูกเดี๋ยวนี้สาขาเพียบนะฮะเอาวันนี้ขอบคุณอาริอีกครั้งหนึ่งวันนี้เวลาหมดแล้วครับกีฬาแกะกล่อง
ครับผม ขอบคุณนะครับ โอ้โหน่าเสียดายจัง
กลับมาใหม่ในครั้งต่อไปจะเป็นอะไรต้องติดตามวันนี้
ครับ
ผมปั๊มและคุณโอ๊ตลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้คนละข้างคนละสี
7,000